สามสี่ <laughs> เอาละครับ ก็เป็นวิดีโอต่อเนื่องนะครับ ที่ลุงธีได้นะครับนำชีวิตของ สัตว์สองชนิดสองประเภท มาหยอกล้อกันในช่วงเช้า ช่วงที่ลุงธีมาวิ่งมาเดินออกกำลังกาย ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงแห่งนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อกี้นี่มี มีเจ้ากาหนึ่งตัวกับ เจ้าสุนัขดำหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้ปรากฏว่ามีเจ้ากามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัว <laughs> ก็ นั่นนะฮะอีกตัวหนึ่งบินบินหนีเข้าไปใน ป่าไม้แล้ว อีกตัวหนึ่งยังจับอยู่บนต้นไม้อยู่ครับเพื่อนๆนะครับเขาก็คงเป็นคู่กันนะกานะครับ กาคู่นี้ก็เป็นคงจะเป็นแฟนกันนะครับ เป็นสามีภรรยากัน นะครับ ชีวิตสัตว์โลกก็อย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีการ จับคู่นะครับ เพื่อที่จะดำรงนะครับ ดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองไว้นะฮะ เดี๋ยวจะลองเรียกเพื่อนลุงธีกัน ให้ action หน่อย วิ่งมาเลยครับเพื่อนลุงธีครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าไงตั้งชื่อว่าเจ้าดำกันแล้วกัน <laughs> เพราะผิวสีดำ มาลูกมา ไหน เพื่อนเขาไม่ยอมลงมาเล่นด้วยเหรอลูก <laughs> เดี๋ยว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  โอเคครับ นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ โชคดีครับโชคดีมีสุข อย่ามีทุกข์นะครับ แล้วก็ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวย ความสุขทุกๆคนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ